มาแน่เหมียวเหมียวเออมากินน้ำยาอับโชคนะคะ Holy Water เหมียวมาไหม เออ กูนี่แหละ มาเลยสิบโลหวานฉ่ำ ว้ายทองจริงว้าย
<laughs> บอกแล้ว
ว้ายเทนาลีอ้าว
บอกแล้วพี่
และอะไรอ่ะ ว้าย ว้ายแล้วฉันยังไม่ได้เลยเทนาลีอะไรอ่ะว้ายสิบโล
หลุดเลท ดี
กำลัง
ดีนะพี่พี่แต้มอ่ะ
ฮะ เออฉันยังไม่ได้เลยว้ายมาแล้วพี่แต้มมาหาฉันอุ้ยหลุดแสดงว่าฉันก็การันตีสี่ตู้หน้า
ไม่ใช่พี่แต้มดิ
ใช่ไหม ว้ายอะไรอ่ะ ไม่ได้สต็อกนะทุกคนไม่ได้สต็อกเลยเพราะล่าสุดเราก็ได้ตัวนั้นมาแล้วก็ไม่ได้กดต่อ
ติ๊กพี่ติ๊ก
เอ้า
ดีละได้พี่ติ๊กอะ พี่ติ๊กของทุกคน
เออจะเบิ้ลหรือเปล่าเพราะว่าเมื่อคืนก็เบิ้ลไปนะคะ เนาะดีแล้วเนาะพี่ตีกันว่าพี่ตีกันอะเรื่องดีอะไรอะอีเมลไปไหนทำไมทำไมเดเมลได้จิ้งจอกแล้วเนี่ย เอาเถอะแรงเกินอ่ะ เดี๋ยวมาลุ้นนะคะ วันนี้มันดวงเปิดแล้วล่ะแถบๆฉันว่าเราน่ะ เออ แมวไหม ว้ายแมวก็ออกเธอสิบโลจบเลย ว้าย อุ้ยสาธุโดมาเตดิโอด้าสมแล้วกับเป็นลูกรักของฉัน ดื่ม holy water มันศักดิ์สิทธิ์จริงเรื่องนี้ สิบโลจบไปไงล่ะ เรื่องนี้บายกับดวงอุ้ยพอแล้วเพราะวันนี้ฉันอ่อมไงฉันปวดหัวปวดตาเลยไม่รู้นะอุ้ยตื่นเลยอ่ะแล้วไม้สองเลยเหรอปั้นเลยเรื่องนี้ลงคิวจดเลยนะคะ เกือบจบ อุ้ย มากับดวงสุดๆช่วงนี้นะคะเพราะเมื่อวานใช้ดวงกับ วันซืนปะใช้ดวงกับอาร์ไนไปหมดแล้วหรือเปล่า ปิดไลฟ์เลยดิร้อยปิดที่ไหนไม่พีดเราไปเล่นเกมการ์ดต่อนะคะ อุ้ยสองไม้อุ้ยตู้หน้าการันตีการันตีให้ใครดีนะ ได้ข่าวหลีกมาว่ายูล่ามา เอาจะเอาไปให้นางหรอ แรงนะเรื่องดีก็ประมาณนี้ละกันนะคะทุกคนสำหรับคลิปเปิดเยมแมวเซอร์ไพรส์มากดีนะอัดเก็บไว้เผื่อมีอะไรดีๆก็มีอะไรดีๆจริงๆด้วยนะคะนี่สิบโลออกเลยนะไม่ได้ตอแหลแบบสต็อกไว้เจ็ดสิบแปดสิบนะแล้วมากดนะคะเรื่องนี้ เลิศเยแมวเขารักฉันเออสิบโลออกหรอของเปี้ยงไปเลยเรื่องนี้
สิบโลออกเลย บอกแล้วพี่ถ้าอยากได้ติดดาวมันจะได้ทองนี่
เออพออยากได้สีดาวได้ทองงงมากเกมนี้นั่นแหละนะคะใครเปิดแมวก็ขอให้โชคดีละกันสำหรับตู้นี้นะคะเออ